ภรรยามีมือที่สามทำไงดีครับอ่ะคุณรู้ไหมครับว่าถ้าแฟนยังอยู่กับคุณแล้วเขามีมือที่สาม เอาในกรณีที่คุณเอาสะใจก่อนนะ คุณสามารถทรมานมือที่สามได้ครับทำแค่สามอย่าง แล้วคุณจะกลับมาเป็นนายสถานการณ์ครับและมือที่สามก็จะกลายเป็นเพียงแค่ตัวประกอบตัวหนึ่งที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ครับความรักเนี่ยเวลามันโดนลดสถานะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงทะเบียนนะนะครับเพราะอันนั้นมันแค่กระดาษไม่มีผลอะไรครับไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นคือหนึ่งคือการเอาชนะซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์การละเลยความรู้สึกซึ่งกันและกัน คุณต้องลดกำแพงก่อนเพราะปัจจุบันนี้อีกฝ่ายมันมองว่าคุณเป็นศัตรูมันวางอีโก้กับคุณแบบเต็มที่แล้ว เพราะเนี่ยวันนี้ถ้าคุณบอกเนี่ยคุณอยู่กับผมเถอะนะคุณอย่าไปเลยคุณเลิกกับมือที่สามเถอะนะเขาไม่ฟังแล้วครับเพราะวันนี้มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายมันถืออาวุธที่จะต่อสู้กับคุณอยู่ตลอดเวลาเพราะครูคมไม่รู้ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้คุณทะเลาะอะไรกันมาคุณโกรธอะไรกันคุณพูดอะไรออกไปนะวันนี้เขารู้สึกว่าเราเป็นศัตรู ซึ่งคุณต้องเปลี่ยนให้ความรู้สึกเป็นศัตรูเนี่ยกลายมาเป็นมิตรเสียก่อนด้วยอะไรครับหลังจากนี้สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร หลีกเลี่ยงการทะเลาะกันให้ได้มากที่สุดหลีกเลี่ยงการขุดคุ้ยอดีตขึ้นมาทะเลาะกันให้ได้มากที่สุดปรับลุคของตัวเองด่วน มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับมาปรึกษาครูคมเรื่องเรื่องของแฟนมีมือที่สามส่วนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่อีกฝ่ายมันเริ่มเบื่ออย่าคิดว่าผู้หญิงเบื่อไม่เป็นนะครับหรืออย่าคิดว่าผู้ชายเขาไม่เบื่อนะครับเวลาที่ทะเลาะกันไม่พอแต่ว่าเรายังอยู่ในลุคสไตล์การแต่งตัวแบบเดิมๆนะครับบางคนเนี่ยโทษนะครับปล่อยให้ตัวเองหัวเถิก ปล่อยคือปล่อยให้ตัวเองเริ่มเริ่มหัวล้านเริ่มที่จะไม่ดูแลตัวเองครูคมไม่ได้บอกว่าคนหัวล้านไม่ดีนะแต่ครูคมบอกว่าบุคลิกภาพเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อีกฝ่ายหิวกระหายในตัวของคุณ สิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบในความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของ personality หรือเป็นเรื่องของบุคลิกภาพด้วยสามคุณต้องปรับด่วนในเรื่องบนเตียงคนไปหามือที่สามปัจจัยส่วนหนึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นเรื่องบนเตียงสี่ครับเรื่องของความอบอุ่นโดยเฉพาะผู้หญิงผู้หญิงอยากได้ความอบอุ่นจากผู้ชาย ส่วนผู้ชายอยากได้ความชัดเจนจากผู้หญิงเห็นไหมแนวคิดมันไม่ตรงกันแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ถ้าถามว่าแฟนไปมีมือที่สามเนี่ยคุณต้องกลับมาแก้สี่ข้อนี้ครับหนึ่งคือสั่งรัก สองคือยี่สิบเจ็ดวิธีกระตุ้นความอยากครับเรื่องนี้ต้องไปทบทวนเอาครับ และในกรณีของมือที่สามอีกถ้าเวลาคุณอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วคุณถ่ายรูปคู่ โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียคนเป็นมือที่สามครูคมจะบอกให้นะมันมีสิบเจ็ดความกลัวของมือที่สามหนึ่งในนั้นเขากลัวว่าแฟนของคุณจะไม่เลิกกับคุณ หนึ่งในนั้นเขากลัวว่าเขาจะแพ้ หนึ่งในนั้นเขากลัวว่าคุณกับแฟนจะยิ่งรักกันมากขึ้นแล้วเขาจะกลัวว่าตัวเองกลายเป็นหมาหัวเน่าครับ มันมีมันมีความกลัวของของมือที่สามนะเรื่องนี้นะครับจะอยู่ในคอร์สปราบมือที่สามเรื่องของความกลัวเนี่ยแล้วคุณขยี้ความกลัวมือที่สามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมือที่สามมันจะเริ่มมีอาการชวนแฟนคุณทะเลาะมากขึ้นมือที่สามมันจะเริ่มแสดงนิสัยงี่เง่าออกมามากขึ้น นะครับถ้าคุณใช้เทคนิคของคอร์สปราบมือที่สามแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมาปรับในเรื่องของบนเตียงปรับเรื่องของความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันแต่ถ้าวันนี้คุณไม่มีเทคนิคอะไรเลยในในการจัดการปัญหานี้ครับสิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์คือคุณกับเขายังไงก็ต้องหย่ากันต่อให้คุณอยากได้เขาแต่เขาจะไม่ได้อยากได้คุณเพราะคุณไม่ได้กระตุ้นความอยากในตัวของเขาครับสองครับครอบครัวของคุณหลังจากนี้ถ้ามีลูกด้วยกันลูกมีปมด้อยแน่นอนเพราะงั้นเนี่ยความสุขของคุณคุณเลือกได้ว่าคุณจะแก้ปัญหานี้ด้วยการทำให้เขากลับมารักหรือคุณจะตัดใจไปเลยนะครับเลิกกับเขาไปเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง แต่นั่นหมายความว่า ครอบครัวที่สร้างกันมาทั้งหมดคุณต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับถ้าคุณจับได้ว่าแฟนของคุณมีมือที่สามแล้วคุณยิ่งทำหนึ่งในสิบข้อนี้เขาจะยิ่งหมดรักคุณไปเรื่อยๆครับหนึ่งท้าเลิกหรือบางทีเนี่ยเอาเรื่องของเขาเนี่ยไปเล่าพ่อเล่าแม่ของเขาให้มาช่วยกันรุมด่าเขาแล้วคาดหวังว่าเขาจะกลับมารักเรามากขึ้นมันเป็นวิธีการที่ผิดหมดเลยครับถ้าคุณไม่ทำสิบข้อนี้การแก้ปัญหาง่ายกว่าแต่ถ้าคุณพลาดสิบข้อนี้การแก้ปัญหาจะยิ่งยากมากขึ้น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 ในทุกๆวันครับใครอยากรู้ว่าสิบข้อที่ห้ามทำมีอะไรบ้างนะครับให้พิมพ์ว่าไม่แพ้ครับเดี๋ยวบอทจะส่งไปให้นะครับ